สำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาลงทุนทองคำนะคะมีหลายวิธีมากเลยนะคะอาจจะเริ่มจากวิธีที่ ง่ายที่สุดก็คืออาจจะเริ่มจากการไปที่ร้านทองแล้วซื้อทองคำเลยก็ได้จะซื้อเป็นทองคำแท่งก็ได้ซื้อเป็นรูปพรรณก็ได้นะคะแล้วก็อย่าง การลงทุนช่องทางนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ YLG เองเราก็มีเป็นเว็บไซต์นะคะซึ่งนักลงทุนเนี่ยสามารถซื้อทองคำแท่งแล้วก็ทองคำรูปพรรณที่เป็นขนาดไม่ไม่เกินหนึ่งบาททองสองบาททองเนี่ยค่ะสามารถซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ วาย แอล จี โก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ทุกวันนะคะโดยที่สั่งซื้อเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะส่งสินค้านะคะพร้อมเอ่อมีค่าประกันสินค้าส่งไปให้นักลงทุนที่บ้านนักลงทุนสามารถจ่ายเงินโดยผ่านบัตรเครดิตก็ได้หรือว่าเป็นช่องทางการโอนเงินก็ได้ราคาซื้อขายเนี่ยเป็นราคา real time ด้วยค่ะส่วนช่องทางที่สองเนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่ advance ขึ้นมาแล้วเริ่มเริ่มเข้าใจการลงทุนอยากจะซื้อทองเป็นการเก็งกำไรนะคะก็สามารถซื้อเรียกว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นทองออนไลน์นะคะก็สามารถซื้อเก็งกำไรจากการขึ้นลงของราคาทองคำได้เพราะในปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วก็รวมถึงปีนี้ด้วยราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างผันผวนแต่โดยรวมเนี่ยเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะในของปีนี้เองนักลงทุนก็สามารถเข้ามาซื้อขายเก็งกำไรระยะสั้นได้นะคะโดยที่ขั้นตอนนี้เนี่ยค่ะนักลงทุนสามารถเปิดบัญชีผ่าน YLG Bullion ได้นะคะก็ สามารถติดต่อเข้ามาเราก็จะมีขั้นตอนการการขอเอกสารและนักลงทุนก็สามารถลงทุนผ่านช่องทางออนไลน์ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันโดยการซื้อขายรูปแบบนี้เนี่ยค่ะหลังจากซื้อขายแล้วก็สามารถรับทองคำแท่งหรือว่าส่งมอบเป็นเป็นทองคำแท่งได้มีตั้งแต่ไซส์สิบ บาททองคำเป็นต้นไปนะคะจนถึงไซส์หนึ่งกิโลกรัมค่ะสำหรับช่องทางที่สามนะคะนักลงทุนเนี่ยก็สามารถลงทุนผ่านตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ ได้นะคะหรือว่าเรียกว่าตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแห่งประเทศไทยนะคะโดยที่บริษัท YLG Futures เนี่ยค่ะซึ่งอยู่ในกลุ่มของ YLG เราก็ให้บริการนักลงทุนด้วยนะคะในช่องทางนี้นักลงทุนสามารถลงทุนทองคำเป็น ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะหรือว่าเรียกว่า Gold Online นะคะหรืออีกแบบหนึ่งก็จะเป็น Gold Futures ก็คือลงทุนเป็นราคาทองในประเทศก็จะมีสัญญาไซส์ห้าสิบ บาททองคำแล้วก็ไซส์สิบ บาททองคำซึ่งการลงทุนในในช่องทางนี้เนี่ยค่ะใช้เงินลงทุนที่น้อยมากใช้เงินลงทุนแค่หลักพันจนถึงหลักหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะโอกาสในการทำกำไรเนี่ยก็ค่อนข้างมากนะคะอาจจะได้กำไรจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสขาดทุนก็มากเช่นเดียวกันค่ะอันนี้ก็จะเหมาะกับนักลงทุนที่เข้าใจมาพอสมควรแล้วแล้วก็เป็นช่องทางที่ดีเพราะว่าช่วงนี้ราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างผันผวนโอกาสในการทำกำไรตลาดนี้ก็ค่อนข้างมากทีเดียวค่ะนักลงทุนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ YLG Futures ได้นะคะหรือว่าถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยค่ะผ่านแอดนะคะ YLG Futures ได้ค่ะล่าสุด YLG Futures นะคะก็ เพิ่มช่องทางสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนทองคำซื้อขายเป็นราคา ของตลาด โคเม็กซ์ ได้นะคะ สามารถสมัครผ่านตัวช่องทางของ YLG Futures ได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการซื้อขายทองคำตรงที่ตลาดสหรัฐอเมริกาเลย แล้วก็การซื้อขายเนี่ยค่ะให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับช่องทางสุดท้ายนะคะ ก็คือเป็นเป็นช่องทางน้องใหม่ที่ YLG เพิ่งเพิ่งเริ่มเปิดให้บริการก็คือตัว YLG Gold Saving ค่ะ ช่องทางนี้เนี่ยค่ะมีแค่มีเพียงเงิน สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถสะสมทองคำได้แล้วค่ะ โดยที่เข้าไปที่เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์ เซฟวิ่ง นะคะ นักลงทุนเนี่ยสามารถสมัครแอปพลิเคชันนะคะ สมัครสมาชิกเนี่ยผ่านทางเว็บได้เลย แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็เริ่มซื้อทองที่ สิบ บาทได้นะคะ โดยที่หากสะสมไปเรื่อยๆแล้วบางวันอาจจะสะสมทีละสิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทเนี่ยค่ะครบเพียง หนึ่ง กรัมนะคะ หรือมูลค่าประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็สามารถรับเป็นทองแท่งกลับบ้านไปได้ โดยขั้นตอนการรับทองคำแท่งนี่ก็ง่ายมากเลยค่ะ นักลงทุนสามารถกดที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ระบุให้ส่งที่บ้านท่าน เราก็จะส่งสินค้าส่งทองคำเนี่ยค่ะไปให้ท่านทางไปรษณีย์ หรือหากบางท่านไม่สบายใจ ต้องการมารับที่สาขา ก็สามารถมารับที่สาขาของ YLG Precious ที่เซ็นทรัลพระรามเก้า เซ็นทรัลปิ่นเกล้าได้ แทนที่จะรับเป็นทองคำแท่งอยากจะเลือกเป็นรูปพรรณก็สามารถมามาแลกสินค้าที่ที่หน้าร้านได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็น สี่ ช่องทางง่ายๆนะคะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการเข้ามาลงทุนทองคำค่ะ อย่างถ้าเป็นช่องทางของการซื้อขายทองออนไลน์นะคะ เป็นลักษณะของการลงทุนทอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ที่เป็นไซส์ใหญ่เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ที่เริ่มมีเงินเก็บพอสมควรแล้ว เพราะว่าช่องทางนี้เนี่ยค่ะก็ ใช้เงินลงทุนอย่างน้อยก็อีกขั้นต่ำเนี่ย สองแสน บาทจนถึงหลักเป็น หนึ่งล้านบาทนะคะสำหรับการซื้อขายทองคำค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่เป็นนักศึกษาหรือว่านักเรียนหรือว่าวัยทำงานที่ต้องการสะสมค่ะ กลุ่มนี้สามารถสะสมผ่านตัว YLG Gold Saving ได้นะคะ หรือว่าหากต้องการรับเป็นทองกลับไปเลยเนี่ยค่ะ สามารถไปที่หน้าร้านของเราเลือกซื้อทองคำได้ หรือว่าซื้อผ่าน YLG Go ได้เช่นเดียวกันค่ะ ราคาทองคำก็จะเป็นราคาทองคำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงส่งถึงบ้านท่านค่ะ ในวันทำการถัดไปค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ช่วงนี้ตลาดถือว่าร้อนแรงมากทีเดียวก็คือตลาด ที เฟกซ์ ค่ะ ก็คือเป็นนักลงทุนที่เริ่มมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็รับความเสี่ยงได้ ก็สามารถเข้ามาลงทุนผ่านตลาด ที เฟกซ์ ผ่าน YLG Futures ได้เช่นเดียวกันค่ะ